แม่น้ำภาคลำน้ำภาค
ลำน้ำภาค
ตอนนี้เราไปเก็บเห็ดในวันที่สอง
น้ำภาคน้อย
ตั้งใจจะไปตีห้าแต่ตอนนี้
โอ้ สบายมากเชีย ได้ไหมได้ไหม
ฝนตก
จิบจิบ
ตื่นบ่ทัน
โอ้ยน้ำหนอง
กำลังจะข้ามแม่น้ำ นี่เขาเรียกไต่ขวาใช่ไหม
ใช่
ของการไต่ขวาค่ะ
อืมเราจะโชว์
เดี๋ยวดีนะคะลูก
ในการไต่ขวา แม่น้ำใหญ่มาก
ที่บ้านเราเขาเรียกขวาค่ะ
นะคะ
ขวา
ขวา นี่คือขวา
มาไต่ขวากันนะคะ
โอเค ไต่ขวากัน ดูว่าไต่ขวาหรือจะลงซ้าย
การสาธิต เดินข้ามขัว
จะตื่นเต้นหน่อยๆ
ไปขัวอ้าวกำลังไปละ
ที่
ทำไมย่องจังอะ
โอ้ย มันเป็นตะยานเนาะ
เดี๋ยวให้ไปก่อน เดี๋ยวให้ไปก่อนจะได้จับ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะหน้ามืด
นี่เป็นการไต่ขวาครั้งแรกในชีวิตของน้องสาวนะเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขาแล้ว เข้าป่า ไปหาเห็ด
เป้าไม้สิไปเที่ยวร้านก็เบอร์
ที่ผมพอให้น้องซ้ำค่ะ หักใช่ไหมหาอย่างเห็น
เวลาอยู่ก็ไม่น้ำลง
อืม อันนี้เราไม่เฮียหรือบอกว่าไม่ใช่ไหม
ตอนนี้มีน้ำ
มีเฮียด้วยเหรอ
เราพกน้ำไปด้วย น้ำธรรมชาติ
ล้างหน้า
ไปล้างมือล้างหน้า ท่อน้ำจากธรรมชาติ
ปลาภูเขา
มีการฟังท่อ น้ำประปาภูเขา
กาดน้ำมันอยู่สูงกว่าบ้านหันก็ไล่ลงมา
อ๋อมีแม่น้ำอยู่หุ่นดิ
ความเร็วลงมา อืมเห็นน้ำหลง
อ๋อ นี่เขาฝังท่อนะ ฝังท่อน้ำประปา จากเขายอดเขา เพื่อเอาน้ำไปส่งประปาหมู่บ้าน เดี๋ยวเราตามไปดู แหล่งน้ำกัน แหล่งมาของน้ำที่เขาฝังท่อ ว่าแหล่งน้ำมันมาจากตรงไหน
ถ้าไปเที่ยวตาซ่องหักก็เป็นนี้
อืม
ถ้าไปลาดโก๊กก็มันมีน้ำตกช่วยๆอยู่ไกลๆหุ้น
ไปน้ำตกอะตรงไหนอะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปน้ำตก นางรองเหรอ
น้ำ
น้ำตกนาจาร
น้ำตกนาจารคลองปากลองหรือว่าคลองชาติการ
อ่า เราได้ยินเสียงน้ำตกกันไหมซ่าซ่า
เรียกว่าเป็นลำน้ำรอง
เออลำน้ำรอง
ลำน้ำรอง
อืม
เราลงไปดูน้ำตกกัน
โอ้นี่
น้ำตกธรรมชาติ นาจาร
อ๋อคลองมันอยู่มันตรงนี้
อ้าชื่นใจ อันนี้
มันนั่นที่ตะไคร้นะอย่าไปนะ
ไม่ไปถึงแค่ตรงนี้แหละ โอ้ สวยมาก ข้างล่างจะเป็นน้ำตกนะคะ แต่เราไม่เสี่ยงไป เพราะว่าเรายังคงต้องมีชีวิตอีก ไปอีกยาวไกล เราไม่เสี่ยงขนาดนั้น โอเค เรามาถึงตรงน้ำตกนาจาร
ตาดสองพัก
แหล่งน้ำธรรมชาติ
ตาดสองพักค่ะ
ฮะ
ตาดสองพัก
ตาดทรงพักเหรอ โอเค แล้วเราก็เดินทางไปต่อ แหล่งที่มีหอย
กินหอยเหรอ
ไว้สุขุม
ใช่
โอ้เราไปเก็บหอยเหรอ
ไปไหน มีน้ำตกอีกแมนบอกเอ้ย
ใช่
มันมัน มันคลองเอ้ยคลองน้ำมันมีหอยใช่ไหม
ใช่ มันต้องมีหอยแน่ๆ จะมีน้ำตกอยู่ข้างหน้านะคะ เสียงซ่าๆ เดี๋ยวเราไปดูต้นทางกัน ไปดูน้ำตก ไหวไหมล่ะ
ไหวครับ
ไหวเหรอสู้ๆนะ
ไหวไหว สู้สู้ สู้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 
ตอนนี้เรากำลังเดินทาง
โอ้สวยจัง เจ๊บอกมาบททิศน้ำนะบาสบาย
ไม่มีหรอก อันนี้เรา
สบาย
มันลื่น
ต้อง
ไปขวาอีก
ไต่ขวาอีก
ค่อยๆนะมันลื่นต้องเร่งสิน้องต้องเหยียบทางโน้น
มันโป้งเร่งไหม ตรงนี้ เหรอ ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ ค่อยๆนะมันลื่นนะขวางขวาง
เหรอ เราต้องข้าม
ขวางแบบเมื่อกี้
ข้ามท่อนไม้นี่ไป
ขวางนะคะเท้าอ่ะ
เหรอ
ขวางค่ะ
ขวางอย่างนี้นะ โอเค
ขวางค่ะขวาง
ตอนนี้เราขึ้นมาบนเขา
โอ้ร่มจัง สวย
มาเจอที่ราบ ที่ราบบนเขา บรรยากาศที่นี่ดีมาก สมบูรณ์ ต้นไม้ใหญ่
เดี๋ยว
ร่มเงา ร่มเย็น ข้างๆจะมีลำธารน้ำ น่ามากางเต็นท์นอน
มาไหม
มา
นอนสักคืนสองคืนเนาะ
อ่า พามาป่ะล่ะ
อ่า
<laughs>
ได้เลย
ไม่กลัว
ไม่กลัว นี่น้ำอยู่ใกล้ๆน้ำด้วย
ไม่กลัวสัตว์ใหญ่เหรอ
เดี๋ยวช่วง ช่วงไอ้ไปฝนต้นหนาวหรือมากันเนาะมากางเต็นท์นอนสัก
ได้ ตุลา อ่า
คืนสองคืน เดี๋ยวหาลงปลาแถวนี้ที่ใกล้ย่างกินกัน
แต่ไม่มีสัตว์ใหญ่มานะ
ไม่มีไม่มีตรงนี้ไม่มี ไม่เหมือนบ้านเราบ้านเรามีสัตว์ดุร้ายเยอะ
ให้น้ำใสๆกัน
เนี่ย ใช่ลำธาร
อาเทปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวให้ลูกการพามานอนกัน
อาเทปแล้ว
เหรอ เดี๋ยวมานอนสักสองคืน
อ่า
เนี่ยลำธารใกล้ๆน้ำเนี่ย
อาบน้ำได้ เออ บรรยากาศดีอะ พูดจริงๆนะเนี่ย มาเจอน้ำตกแล้วนะ น้ำตกสวยมาก สวยมากเลยอ่ะ น้ำตกอลังการงานสร้าง ตอนนี้เรามาถึงสะพานหิน ที่นี่น้ำใสมาก
ข้ามหัวนะครับ
นะ เอ่อ อันนี้บึงน้ำนิ่งมากนะคะ น้ำนิ่งมากบนเขา จ้า เดี๋ยวเราไปดูลุงหอมงมหอย ได้วะละ
ได้อยู่ เดินดีๆนะ รับก้อนหินนะคาดแถวนี้ โอ้โหได้เก่งเลย ตัวอยู่โอ้
อืม หอยใครหอยยังไง
เรียกหอยหนาม
อ๋อ
มาที่มางมด้วยกัน มางมด้วยกันเด้อ โอ้ถ้ามันลูกไงนะได้บางทีละกำละกำขนาดนี้ครับเลย
นี่น่ะ
ฮะ เออใช้ได้อย่างนั้นนะใช้ได้
ไม่ไหวแต่ว่าไม่
ตอนนี้ เอ้ยกำลังเก็บหอยอยู่นะคะ เก็บหอย อืมสวยมากเลยอ่ะ
ว่ามืนหรือ